ถือบาตรด้วยถือบาตรทำไมอ่ะ เฮ้ย ถือบาตรทำไมอ่ะ ไหนเนน กีบอะไรวะ
เรียกแค่นี้มันจะได้ยินหรือ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะ พี่ออกแล้วพี่ออกแล้ว โอเคทุกคนกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V สอง นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ ผมแฝดใหญ่ กำลังเดินทางเข้าไปดูที่พักเก่าของอ่าคุณลุง อ่าเลี้ยงผีหรือว่ามองโจมองโจในภาษากะเหรี่ยงที่หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินพวกเราเรียกลุงแล้วก็พูดกับลุงแบบนี้นะเรียกลุงว่ามองโจมองโจนะ หลายคนก็คุ้นหูกันดีพี่ซึ่ง วันนี้ผมตั้งใจกลับมาดูที่นั่นเพราะว่าครั้งก่อนเล็กมาเหมือนเจอใครไม่รู้พี่ไม่รู้เป็นคนบ้าหรือเปล่านะ วนเวียนแถวนั้นแล้วก็เหมือนไล่ ไม่ให้เล็กกับน้องต้นไม้อะ มาทำอะไรตรงนั้นทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปเกิดเป็นยังไง นะผมก็เลยเออกลับมาครั้งนี้เพื่อมาดู ว่าสรุปแล้วคนที่มาอยู่งั้นเป็นใครกันแน่เป็นคนดีคนไม่ดี หรือว่าเป็นแค่คนเสียสติ มาพักอาศัยอยู่ที่นั่นนะ ก็จะมาพิสูจน์แล้วก็มาดูมาว่า พี เอฟ ซี ในรอบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะผมเดินทางอีกประมาณพักใหญ่ๆเลยกว่าถึงพี่ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อยู่ครึ่งทางแล้วนะประมาณครึ่งทางของจุดที่จะไปหาที่พักลุงเลี้ยงผี ก็หลายคนเคยดูคลิปนะที่ผมเจอ ลุงเลี้ยงผีกันแรกๆเลยนะหลายคนก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเคยเจอคลิปกันบ้างแล้วนะที่ที่พักตรงนั้นที่แรกๆเรามากันช่วงจะเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าฝนจำไม่ได้ละ ช่วงนั้นที่ผมมาคือลุงก็นั่งสมาธิใต้เพิงหินแล้วก็ มีลำธารน้ำไหลผ่านนะพี่นะก็ถือว่าน่าเป็นช่วงหน้าหน้าฝน แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มีความเขียวชอุ่มในตรงนั้นจุดที่ลุงอยู่ทุกคน ถือว่ามีความสวยมากๆอุดมสมบูรณ์แล้วลุงก็อยู่กับพวกอ่าวิญญาณผีเด็กต่างๆผีอ่าผีไร้บ้านนะวิญญาณต่างๆที่อยู่กับลุงลุงคอยดูแลลุงคอยเหมือน ไม่ให้พวกมันแบบเป็นผีไร้บ้านอย่างเงี้ยเออไม่ให้พวกเขาเป็นผีไร้บ้านแล้วก็ มีที่สิงสถิต แล้วก็ถึงเวลาก็ไปเกิดนะลุงเลี้ยงผีคือใจดีมากๆพี่ โอเคเดี๋ยวผมเดินทางต่อแล้วพี่ชอบคลิปนี้อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อ support พวกเราให้เรามีกำลังใจนะครับไปทุกคน let's go โอเคทุกคน คิดว่าผมเดินมาน่าจะหลงทางพี่มาผิดทาง ทางตันนะทุกคนที่ผมมาตอนนี้ ไปผิดทางพี่ ต้องออกจากจุดนี้ก่อน อย่างที่บอกครับผมไม่ได้มานานเหมือนกันนะแล้วก็ พื้นที่ที่ลุงอยู่ก็คงจะมีพวก ต้นไผ่ต้นหญ้า ขึ้นมาบังเยอะพอสมควรเลยนะ โอ้ ก็รีบรีบเดินที่สุดเลยทุกคนเพราะว่ารีบรีบกันไปจนไม่ดูทาง แล้วก็อย่างที่บอกมันมีพวกสิ่ง พืชต่างๆต้นไม้ต่างๆโตขึ้นมานะช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย บังเส้นทางหมดเลยทุกคน โอ้ ใช่ทางนี้บอกว่า เอาจริงๆเดินไปเดินมาก็เริ่มงงเหมือนกัน มันต้องขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินหน่อย โอ้ โอ้ ผมอาจจะนั่งพักก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเดินแบบไม่มีจุดหมายแล้วก็มาผิดทางคงจะ ไม่ถึงง่ายๆนะทุกคน ได้ยินเสียงไหมทุกคน ผมได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเลย จากฟากนู้น ต้นไม้น่าทำห้างมากเลยทุกคนนะ ลมลื่นนะดูเพราะข้างบนมันเป็นใบไม้บังไว้ใช่ไหม เสียงนกเหยี่ยวร้องไหมพี่ได้ยินไหม เหยี่ยวร้องดังมากพี่ ตอนนี้ผมหลงทาง <laughs> หลงทางจริง หาทางเข้าไปไม่เจอพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเดินหาเรือแล้วก็เดี๋ยว ยกมืออธิษฐานให้ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผมให้ผมตามหาที่พักนี้ให้เจอ ที่พักเก่าลุงเลี้ยงผีหรือว่ามีอะไรบังตาไม่ให้ผมเจอหรือเปล่าวะทุกคน เอางี้เดี๋ยวผมลอง ใช้ สมาธิแล้วก็ ความตั้งใจแล้วกันนะ โอ้ย ตอนผมนั่งสมาธิผมได้ยินเสียง เสียงมาจากฟากนู้นนะ เสียงมาจากทางนู้น ทางเข้าฝั่งนู้นใช่ปะ ไปดูกัน ลงจากเขากันทุกคน เมื่อกี้ผมมันจะขึ้นเนินเนี้ยแต่น่าผิดทาง ไปดูกัน ว่าคืออะไรกันแน่ทุกคน เสียงอะไรวะ ไปไปไป ทุกคนครับ ผมคิดว่าผมมาถึงนะ น่าเป็นทางที่ผมเคยเดินเข้าไปเมื่อก่อนนานมากแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงคนไหม น่าใช่พี่ เพราะว่าผมจำ จำหินก้อนนี้ได้ ตรงทางเข้ามีหินก้อนนี้อยู่หน้าปากทางพี่นะ เป็นหินที่อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ทางเข้าข้างๆตรงนี้ ใช่พี่ใช่ ผมว่าใช่นะ เดี๋ยวผมไปลองเดินไปดูแต่ว่าขอฟังเสียงตรงนั้นก่อนว่าเสียงจากทางนี้หรือเปล่าหรือเสียงเสียงจากทางอื่น เสียงผมได้ยินเหมือนคนทะเลาะกัน เหมือนคนพูดคุยกัน ลมพัดเฉย คน ลองดูกัน ผมว่าใช่นะ น่าจะเป็นทางนี้แหละ ไปทุกคน พี่ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย ทุกคน เสียงเหมือนเสียงเหล็กพี่เสียงเหล็กปะวะ เฮ้ย มีคนอยู่เหรอ พี่เจอไหมนะ ได้ยินเสียงไหม อะไรอะ เฮ้ย ทุกคน พระเหรอวะ ทำไม ถือบาตรด้วยถือบาตรทำไมอ่ะ เฮ้ย ถือบาตรทำไมอ่ะ ขอบาตรทำไมเขาบอกขอบาตรทำไม ใช่ไหม เฮ้ย มาอยู่ที่หลุมเลี้ยงผีได้ไงอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่รู้เห็นผมหรือยังนะ ทำอะไรของมันวะนะ ใช่พระหรือเปล่า พระธุดงค์เหรอ ใช่ไหม คิดว่าไง ทุกคนคิดว่าใช่ไหม อะไรวะเนี่ย มาได้ไงวะ มาอยู่ที่หลุมเลี้ยงผีอะมันทำอะไรสักอย่างที่หน้า ด้านด้านหน้าหินนะทุกคนใช่ปะ ผมเข้าไปดูผมเข้าไปดูทุกคน ท่าน ท่านทำอะไรที่เนี่ย ท่านเป็นพระจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย มือถือเลยวะ ฮะทำไมท่านอยู่ที่นี่
ข้า เป็นพระธุดงค์
พระธุดงค์
มาตามหา คนที่อยู่ตรงนี้มาก่อน
ตามหาทำไมอ่ะ
ข้า เป็นเพื่อนกับท่าน สมัยที่อยู่วัดด้วยกัน
ลุงเลี้ยงผีเหรอ
ไม่ใช่ ที่แกเป็นกะเหรี่ยงไง
ก็ลุงเลี้ยงผีเป็นกะเหรี่ยงไง
ข้าไม่รู้
ผมเรียกเขาว่าลุงเลี้ยงผีแล้วแล้วหลวงพ่อรู้จักหลวงแล้วคุณรู้จักเขาได้ไงครับ
พวกเราเคย ร่ำเรียนวิชาด้วยกัน ตั้งแต่บัดนั้น ที่ได้เกิดเรื่องราว ที่น่าพิศวง พวกเราจึงต้องจากกัน
ใช่เหรอวะ
เรื่องนี้ เพื่อนของข้า หรือคุณลุงเลี้ยงผี ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง พวกเจ้าคงไม่รู้จักข้าหรอก
ใช่ผมไม่รู้แต่ผมก็ตกใจด้วย
พวกข้า เคยสาบานกันไว้ ว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครได้ฟัง เพราะว่า พระ กับคนมีของ จะยุ่งด้วยกันไม่ได้
เฮ้ยใช่เหรอวะ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าทุกคนแต่ผมตอนนี้ผมตกใจที่เขาโผล่มาจากไหน
ข้า มาตามหา เจ้าพอเห็นบ้างไหม
มาได้ไงวะ ผมไม่เจอทั้งนั้นแต่ผมตกใจที่คุณทำไมเป็นพระใช้แต่งตัวแปลกๆแล้วก็ ไม่มีพวก จีวรห่มให้มันเรียบร้อยเหรอ
ข้า ตอนนี้ มันเป็นเวลา ฉันเพล เจ้าไม่เข้าใจหรอก
ฉันเป็นแล้ว ฮะ ฉันเป็นอะไรของท่านของของท่านวะ
ฉันเพล ก็คือ พักเที่ยงกินข้าว เราก็ต้องพัก สามารถถอดจีวร หรือ
ไหนไหนไหนคือเอากระโปรงกระเป๋าจีวรท่านอยู่ไหนทำไมท่านมีมาแค่นี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ข้า มากับ พวกสามเณรข้างล่าง
ไหนผมไม่เจอใครเลยไฟแช็กมีไหมมีไฟไหมมีไฟแช็กไหม
ข้าไม่มีหรอก
เป็นสมิงบอกว่าเฮ้ย
อืมแล้วแต่เจ้าจะคิด
พี่ผมไม่ใช่แล้วพี่ ท่านแสดงให้ผมเห็นหน่อยว่าท่านไม่ใช่สมิงไฟแช็กท่านอยู่ไหน
ข้าไม่มี
ไหนเรียกพวกสามเณรมาไหนสามเณรไหนกูไม่เห็นเจอเลยแค่คนเนี่ยฮะเรียกสามเณรสิ
สามเณร เจ้าช่วยเรียกให้ข้าที เสียงข้าไม่มีแล้ว
เนน ไหนเนน จีบอะไรวะ
เจ้าเรียกแค่นี้มันจะได้ยินหรือ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะ พี่ออกแล้วพี่ออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่ สมิงนี่ว่า สมิงชัดๆเลย เฮ้ย หนีก่อนเฮ้ยไปก่อนเฮ้ยไม่ใช่คนเฮ้ย เฮ้ย